เก็บความน่าฮักของเขาไว้
มีแต่ผู้งามๆเนาะ
เข้าไกล
งาม
เอาเล่าจอกๆเมย้อนสิ
สบายดีหมดทุกคนนะวันนี้มางานแต่งของหมู่ มาอยู่เวียงจันทน์พี่มัน หากก็ได้มาเป็นครั้งแรกนะมาร่วมงานแต่ง ถามเจ้าบ่าวก่อนงานเริ่มตอนจักโมง
งานเริ่มตอนให้เคยมัน3 โมง
ยังเคย3 โมง
เริ่มเปิดงาน
นี่คือเพิ่นเจ้าบ่าวนะ เสื้อชุดขาวหมดเลย นี่เป็นหัวหน้าของซุมเฮานะ
มันกวางไล่นะ เอาเขาจะสุดมันกวางไล่ผดประมาณนี้
นี่เป็นฝ่ายชายทั้งเบิดนะชุดสีขาว คือ ฝ่ายเจ้าบ่าวจะบ่หลายเพราะว่าเฮามาไกลมาแต่สวรรค์เขตมาเอาเม่
ครั้งแรก
มาเอาเม่อยู่นะคือหมู่มาเอาเม่อยู่เวียงจันทน์ ตอนนี้ได้เวลา ที่จะแห่เจ้าบ่าวไปหาเจ้าสาวแล้ว
จับผู้ถอย
เอาจากเลขเก้าก็ได้มาหนาเลขเก้า
นี่คือพื้นเจ้าบ่าวยังโสด ก็เลยคือเป็นผู้กังจอง นี่แม่เจ้าบ่าวนะ
ใส่เสื้อสีลายนุ่งผ้าไหมเพียงแค่
ตันกล้อง ตัดกล้อง หมอตัดกล้องเยี่ยม
สงสารมาสงสารมา
อยู่ข้างนั้นอยู่ข้างนั้น
มีการจ้างเข้าประตูนะ
ต้องทายงามๆนะ
งามเลยเนาะ
เด้อไปเท่าเอ้ย
เอาสมใจเลย
ใหญ่ก่อน ไปส่งค่ะร่างตีนของหลาน
ลุกขึ้นมิ้น
ลุกมาลาได้ละจับเอา
ทูได้แม่ลูกขอบใจ
ดูแล
เป็นเรื่องความรู้สึกเป็นเรื่องความรู้สึกนะ
หมอนี่ยังไม่ได้แต่งน้ำมูนะ ยังโสด ผู้นี้แต่งแล้ว
พอคนนึง
ยังหาผู้สาวเฮ้ยยังไม่ได้อีกนะ
เพลอ มีหมู่มีครู
ติดต่อแนะนำเธอแน่
แนะนำแน่ ดู หาเงินเก่ง
เลย
เก่งแต่จ่ายเงินเก่ง
มึงนะรอมีหน้าเฮ็ดเซอร์เบสมาน
ตอนนี้ครับ แห่เคยมากแล้วครับ มามัดแขนเจ้าสาวเจ้าบ่าว
ได้
อย่าลืมปั่นกันได้หมอ ตอนนี้ก็คือ
จับ
ตอนนี้คือเซี่ยวมาซอยเซี่ยวนะ คือว่า
อย่าบัง
ซอยนักพอสมควร
อย่าบังเอา
3 2 1วันนี้สิมาซอยเซี่ยวเฮา เงินบลายแล้วหารถกินหมด
เดี๋ยวที่ตัว
เจอแล้ว
เวลามาโรยหมอหาเงินให้ได้คือมื้อนี้นะโรยเลย
อันนั้นเด้อันนั้นเด้
นี่ได้ ลำโรย
อันนึงมานะว่าไป
แอบ
บ่เอาดอกขันสุมาเอาอันนี้คือลูกกบมาเด้ออันนี้เนี่ยจะนะ
ได้เวลาได้
ไหน เจ้าก็เอาไปแจมั่วอีกไปตัว
ออกเนาะ
เดี๋ยวพาเอาพัดลมออกก่อน
ไปเจนี่ก็ได้
วัดครับแบบนี้นะ
วัดแล้วลูกไฟ เอาอันนี้ดอกไม้
มันลงไม่หมด โอ้ย มีใครเห็นจีบ่เนาะ ฮะ
เอาไว้ทางนี้ เอาไว้ทางนอน
เออ
ฟ้าคิดดีขนาด
หน้าโหดอยู่แต่ว่ามักการ์ตูนเนาะ
ลงอีกถุง ถุงโป่งหัวนอน
หมอนก็ไว้
หมอนก็ไว้ข้าง
อีหยังก็
หมอนก็ไว้
ผัวฮุบแล้วเมียเก็บได้เนาะ แม่นบ่
อันหนึ่ง นับ หนึ่ง สอง สาม พากันญาติ
โอ้ ญาติ แค่ผู้เลือกได้หลาย แสดงว่าผู้นั้นชนะเด้
ยืนมาพี้ก่อน มา
เอาไปเล่นแถวกันครับ
ບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນກ່ອນ ມາເອີ້ນມາສົມມາບ່ອນຢູ່ບ່ອນນอนກ່ອນ
ເນາະ ສົມມາບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນ
ປ່ຽນບ່ອນ ປ່ຽນບັດນີ້ ຜົວໄປຢູ່ເບື້ອງນັ້ນ ເມຍໄປຢູ່ບ່ອນນີ້ ແລະນອນເນາະ ໃຫ້ເມຍຕ້ອງນອນເບື້ອງຊ້າຍຂອງຜົວເດີ ເບື້ອງຊ້າຍຂອງຜົວໄດ້ນອນເດີ ຕ້ອງນອນເບື້ອງຊ້າຍຂອງຜົວ. ເວລາໃດກໍຕ້ອງໃຫ້ຜົວຂຶ້ນມານອນກ່ອນເນາະ ອັນນີ້ຕ້ອງໃຫ້ເຂົ້າໃຈໃນນັ້ນເດີ.
ກັບຕຽງກໍໄດ້ເດີ
ເອົາ ນອນກ່ອນ ນອນກ່ອນ ເບິ່ງຊິບອກໃຫ້ຖືກບໍ່ຫຼືບໍ່ຖືກ. ເອົາ ຜົວກໍນອນເບື້ອງນັ້ນ.
ເອົາ ນອນ ນອນ ນອນ
ຖື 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 ນອນ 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 ນອນ
ນອນເບື້ອງນັ້ນ ແມ່ນບໍ່ ເດີ ບັດນີ້ຖືກບໍ່ຫຼືບໍ່ຖືກ ເອົາເມຍນອນເບື້ອງນີ້.
ຖື ຖື ຖື
ມັນຖືກບໍ່?
ເບື້ອງຊ້າຍຖືກແລ້ວ.
ມັນຖືກບໍ່?
ໃຊ່ ຖືກຊ້າຍຖືກແລ້ວຕົວະ.
ນອນເຈີໆເດ້ໝໍເອີຍ ຄືນອນແຕ່ເກົ່າຮະ.
ເບື້ອງຊ້າຍຂອງຜົວແລ້ວບໍ່?
ໂອ້
ແມ່ນບໍ່ລະ?
ແມ່ນບໍ່?
ເອົາມືໃກ້ກັນ ນອນ ນອນດີໆ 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 ນອນດີ ເອົາມືໃກ້ກັນ ເອົາຫົວໃກ້ ເອົາຫົວໃກ້ເມຍ ເອົາມື
ໂຕຢູ່ເທິງ
ນັ້ນລະ ເອົາ ແນວນີ້ນະ ລຸກຂຶ້ນມາແລ້ວຈະຄ່ອຍຍາດກັນບັດນີ້ນະ ໝົດເທົ່ານັ້ນລະເດ້ບັດນີ້.
ເອົາ ເກມ
ຂໍດຽວ ຂໍຊັອດໜຶ່ງ ຂໍຊັອດໜຶ່ງ.
ຖ່າຍຮູບສາກ່ອນ.
ບໍ່ ດຽວ ບໍ່ ນີ້ນະ
ເອົາເດີ ທີນີ້ ອັນທີ່ມັດນະ
ຄືເກັ່ງໆນີ້ແຫຼະ.
ເຮີ້ຍ ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງ.
ເອົາໝໍ ດຽວເຮົາຊິນັບ
ກ້ມສູງກວ່ານັ້ນ
ນັບ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ແລ້ວຮຸບເລີຍໄດ້ເງິນ.
ສາມຍຳໄດ້ເວລາເດ້.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເອົາຮຸບເວ້.
ຮຸບເລີຍ ຫົວໄດ້ຫຼາຍຄັກບາດນີ້.
ມີໄປເຫັນແລ້ວເນາະ.
ໄປຕີມາເລີຍ
ດຽວແຈກທິບມາເລີຍນະ. ຫອມແກ້ມ ຫອມແກ້ມ.
ອໍ ຢ່າໃຫ້ແບບທຳມະດານີ້.
ທຳມະດາ.
ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ.
ໄດ້ບໍ່?
ໂອເຄ ງາມ.
ດຽວ ຫອມແກ້ມ ຫອມແກ້ມ.
ມືກ້ອງນີ້ນະ ມຶງບໍ່ແຕ່ງມຶງນະ.
ໄປເອົາ
ຂີ້ໄລ່
ເອົາ
ກ້ອງຂີ້ໄລ່.
ເອົາໃຫ້ເຈົ້າບ່າວກັບເຈົ້າສາວ. ຫອມແກ້ມເດີ ຫອມແກ້ມ. ແຕ່ວ່າຫອມ ເຮົາຊິ
ອຸ້ຍ ບໍ່ເຖິງດອກ.
ຫອມແກ້ມ ຫອມແກ້ມ ທີ່ໂຍນດອກໄມ້ນະ.
ອັນນີ້ກ້ອງຂອງຍານັ້ນເປັນລິເກເລີຍ.
ລິເກ.
ເອົາຈັ່ງໃດນີ້?
ບໍ່ ອັນເຈົ້າສາວຫອມແກ້ມເຈົ້າບ່າວ.
ເອົາຫອມມາ ຫອມແກ້ມ.
ຫອມ ເມຍຫອມແກ້ມ ຫອມ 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 ຫອມແກ້ມ.
ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ ຄ້າງໄວ້.
โอเค
ส่งเจ้าสาวเจ้าบ่าวห้าวห้องหอเลยในมื้อแรงเนี่ยมีการคบงานเต้นวงนะ หมอนี่ก็ว่างผู้สาวบ่มานํ
เก็บความน่ารักของเขาไว้ นั่นนะ
มีแต่ผู้งามเนาะ
เข้าไกล
งาม
ๆเอาล่ะจอกๆเมย้อนสินะ ขอบใจด้วยนะแล้วเดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวกูเข้าไปหา
จะน้อยไปฟ้อนวงเด้อ
เก็บตัวทางหลังเก็บตัวนะ สอง เสร็จมาดิ สอง สาม
ไปเจอแล้วน้องนะ
ฟ้าได้ຍິນກະປ່ອຍຝົນມາຊ່ອຍ ຟ້າໄດ້ຍິນກະປ່ອຍຝົນມາຊ່ອຍ ອີສານຂ້ອຍຊິຢູ່ຊຸມກິນເຢັນ ອີສານຂ້ອຍຊິຢູ່ຊຸມກິນເຢັນ ເທລົງມາຝົນເທລົງມາ ເທລົງມາຝົນເທລົງມາ ເທລົງມາຝົນເທລົງມາ. ຂໍສຽງ ຂໍສຽງ. ກ່ຽວ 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 ກ່ຽວໄປທ່າ ຊິອອກຕາມຫຼັງພີ່ນ້ອງ ກ່ຽວໄປທ່າເດີ. ເອົາ ເຊີນ ເຊີນ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ. ເພິ່ນແອວດີໆ ໂອ້ຍ ຜູ້ແຊບຜູ້ສາວແອວດີຂະໜາດນີ້ເນາະ. ເດືອນ 10 ນ້ຳຂຶ້ນໄຫຼນອງ ເດືອນ 11 ນ້ຳຂອງໄຫຼລົງ ຄ່ຳຄືນມີໄຫຼກະທົງ ຄ່ຳຄືນມີໄຫຼກະທົງ ຕາມເສັ້ນ. ຂໍສຽງ ຂໍສຽງ. ເອົາ ຍາວໄປຕໍ່ ຍາວໄປຕໍ່ ພີ່ນ້ອງ ຍາວ.